ไม่ใช่ครั้งแรกที่รอมันนานนานกว่าจะมาต้องรอเป็นปี บอกเลยว่าฉันรอมันนานนานรักจึงงอกมาได้สักที ที่เห็นฉันเพ้อได้ขนาดนั้นก็ใจมันอยากเล่นเลือลายไม่ใช่ครั้งแรกที่รอมันนานนาน ฉันได้เล่นสักที พื้นที่เท่าไหร่ไม่สนแล้วปะไปโลกใต้น้ำกันเถอะทุกคน สำหรับใครที่หา ไอ ดี ดองโลเพื่อไปเปิดกาชาเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท แนะนำร้านนี้เลย ตูมตามช็อป .com มีโอกาสได้ gem ตั้งแต่ ห้าพัน ไปจนถึง ห้าหมื่น gem ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ หา ไอ ดี ดองโลคุ้มๆต้องที่ตูมตามช็อป .com สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะผจญภัยโลกใต้น้ำที่วันนี้พวกเราจะอยู่แต่ใต้น้ำเท่านั้นต้อนรับการมาของ Fontaine แล้วก็ต้อนรับระบบใหม่คือการว่ายน้ำนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะตีมอนว่ายน้ำเคลียร์ puzzle อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะและวันนี้ผมไม่ได้มาว่ายน้ำคนเดียวเรามีน้องๆมาร่วมว่ายน้ำด้วยในทัวร์แปด Family นะครับคนแรกเลยสวัสดีทางด้านของ มอส OverMos Channel
ครับ สวัสดีครับ
อ่านว่าเป็นใครในนี้
เป็นลินนี่ครับผม
โอเคครับคนถัดไปครับสวัสดีทางด้านของซัน SuntaiyouTV ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าซันเป็นใคร
เป็นโมนาครับผม
เออนะฮะและคนต่อไปครับสวัสดีทางของแบงค์ zorin
สวัสดีครับ
อ่าแบงค์เป็นใคร
ยูล่าครับผม
เออและทางด้านของผมเองนะฮะก็เรียกว่าสานฝันแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาเป็นแบบเหมือนนางเงือกไงเออนางเงือกในเกนชิน Kokomi นะครับผมในนี้ก็คือเรียกว่าตอนที่เราถ่ายกันเนี่ยบอกเลยว่าแบงค์เขาเพิ่งมาสำรวจใต้น้ำกับพวกเราเป็นครั้งแรกด้วยงั้นขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันเนาะรู้สึกไงบ้างกับการที่มาอยู่ใต้น้ำกับเกนชิน
อันดับแรกนะ ควบคุมยากมาก
<laughs> ควบคุมยากใช่ไหมอืมก็ยากส่วนหนึ่งใช่ปะเดี๋ยวนี้เราไปว่ายน้ำกันนะฮะเฮ้ยตรงนี้มันเป็นหลุมว่ะทุกคนตามตามพี่มาตรงนี้หน่อยนี่นี่นี่
ใช่ ตอนนี้มันมีปูตัวใหญ่
อ๋ออันนี้
ปูมันมองหน้าผม
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่ไหนกันอะน้องๆ
อันนี้มันเข้าได้เปล่า
ว่ายไป
เหมือนเคยเข้าไปแล้ว มันน้ำดันออกมา
หรอ
ใช่ เหมือนเคยมุดเข้าไปแล้ว เหมือน
เออว่าจริงด้วยมัน
หรือ หรือว่าได้
ดัน
เข้าไม่
ได้ ไม่ได้
ออกมา
น้ำมันดันออก
เอ้ยเข้าไม่ได้เออว่า
เฮ้ย
อดเลยซันต้องถามซันมาดีกว่าเป็นไงบ้างได้ได้สำรวจเยอะไปหรือยัง
สำรวจไปแล้วส่วนหนึ่งพี่คืออย่างมากคือเปิดเสา
เฮ้ยอ่าโอเคตรงนี้มี puzzle หุยอะไรอะ อุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้พี่ไม่รู้เลยเนี่ย
นี่อะไร ค ครั้งแรกเหมือนกันตรงนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
คือ
อันนี้คือ
มันเหมือนเหมือนขึ้นโซน่า
มันเหมือนต้องแก้ puzzle puzzle ด้วย skill ของน้อง
อ๋อ
หรือเปล่า
อ๋ออ๋อ
อ๋อ ๆ puzzle skill
อ๋อนี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทุกคนเก็บเก็บของนาคมาแล้วก็แบบใช้ลูกโป่งเว้าๆอย่างเงี้ยมันเป็นคลื่นคลื่นเนี่ยเนี่ยคลื่นอย่างเงี้ยโอเคแปลว่า puzzle อุ้ยมีกล่อง
นี่ไงกล่องมาแล้ว
อ๋อนี่ไงได้กล่องแล้ว
อ่าเฮ้ยชอบน้องคนนี้มากเลยทุกคนน้องเหมือนเป็นแบบนาคน่ารัก
เฮ้ยแล้วอันนี้มีเปิดอันนี้ด้วยอะ
โอ้ อ้าว
อันนี้คืออะไร
อ้าว
อา เรียบร้อย
อ้าว
อ๋อ
โดนขังเสีย
โดนขัง
ขอโทษฮะ
แล้ว
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะฮะตามมาตามมาโอ้ยตรงโอ้ยน้องๆตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องแต่แป๊บนึงนะมันแปลกๆอ่ะมันกล่องมันเป็นกล่องวางแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะมันจะให้เก็บนั่นไง
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย นั่นไงว่าแล้ว
ว่าเลย
ไม่ได้แน่นอน
มันต้องมีหมึก
อุ้ยอยากกินหมึกย่างเลยอ่ะ
ทาโกยากิ
ผมหิวเลย
โอเคโอเคฮะเดี๋ยวไปตรงไหนต่อแล้วก็เราก็เจอ puzzle อีกแล้วอันนี้พี่เชื่อว่าหมอน่าจะทำได้แหละนี่ไงโหมอสุดยอดมากทำหรือยังวะ
ทำไปมั่ว ๆ
เอาทุกคนครับตอนนี้เรางงกันละ
เดี๋ยวนะ ผมขอ
เอ๊ะเรางงละเดี๋ยวนะเราต้องทำยังไง
ลงขอลอง
อ่ะ
อันนี้มันตีกลายเป็นม่วงไม่ได้
เนี่ย ไอ้ตีแล้วมันมีแสงอะ หรือมันต้องตีให้ถูกอันแบบเรียงกัน อ๋อ
พาไป
โอเค ต้องเรียงกันให้ถูก
เดี๋ยวไม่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 วันนี้เราจะไม่ลงวันนี้เราจะไม่ลงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลงวันนี้เราจะไม่ขึ้นบนบกฮะขอลงได้หน่อยนะสรุปได้ยังได้รู้ยังว่าต้องทำยังไง
ต้อง ต้องมีเตียงอะ เลือกได้แล้วครับ
แล้วเนี่ย
เอ้า
ต้องตีเรียงให้ถูก
ขอบคุณมาก เนี่ยน้องๆเนี่ยสุดยอดมาก
เออ ผม ผมแค่มาตีตรงนี้ตรงเดียว แล้วเปิดเฉยเลย
มาครับทุกคนและตอนนี้ฮะเรากำลังจะเข้าสู่การตีบอสนะฮะซึ่งบอกเลยว่าการสู้บอสใต้น้ำเป็นอะไรที่ยากมากสู้ๆโหแล้วดูดิเลือดมันลดไหมอะแทบไม่ลดเลย
สบาย ๆ อันนี้ เรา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 ต้องเคาน์เตอร์
ไม่ลดเลย
มันจะโดนแรงมาก
เออมันเคาน์เตอร์ยังไงอะน้องๆ
ให้เก็บโล่ ให้เก็บโล่ที่เป็นตัวกระดองอะ แล้วก็กด E ค้างตอนมันยิง skill มา แล้วก็เคาน์เตอร์กลับ มันจะประมาณ ห้าหมื่น กว่าเลย damage
หุยเอาว่ามีคนแบบว่ารู้ trick นะฮะมันต้อง
ไม่ผม ผมเพิ่งเก็บไปวันนี้ <chuckles> ใน เพิ่งฆ่าไปวันนี้
อึบได้ทีละมือสิเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ
ต้อง ต้องรอ ต้องรอมันยิงมาให้โดนโล่เราก่อน ต้องกด E ค้างให้มันยิงมาก่อน
อ่าอ๋อโอเคได้เลยได้เลยยิงฉันสิยิงฉันสิ
โอ้โลผมไม่มี
เนี่ยที่มันปาอันนี้มา เราต้อง E ค้างกันก่อน
อ๋อแต่มันไม่ปาพี่เลยวะโอเค
แต่โล่ผมไม่มีแล้วตอนนี้
เก็บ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 จากตรงเนี้ยมันมีตัวให้เก็บอยู่นะโอ้ยนี่ไงโอ้
นี่ไงห้าหมื่น
อ๋อ
นี่ไง
อุ๊ยสวย
โอเคเคเข้าใจละเข้าใจละ
เป็นไงเคาน์เตอร์
เฮ้ยมอสแบบใช้ได้มากมามา
เล็งรอ
โอ้ไม่ได้
สวนสวนเอ้ามันไม่เล็งพี่ว่ะมันไปเล็งคนอื่นเดี๋ยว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 
นี่ไงได้อีกแล้ว
อ๋อนี่ไงโอ้โห
นี่ไงนี่ไงแบบเดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ามันสร้างแหละมันสร้างอะไร
ทางโลก
เสกโล่
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ติด
อุ้ย เล็งพี่หน่อยสิเจ้าบอสมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ยโดนใครอ่ะ
นี่ไงโดนผม
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวทุกคน
ทีเดียวเท่านั้น
ผมผมก็นิดเดียวเหมือนกัน
หมา
อืม
อืมอืม
อีโถ
เรียบร้อย
อืม
เลยแล้วกันอืม
อืมอืมเอ้ยเอาว่
เรียบร้อย
เรียบร้อยล่วง
ะ ขอบคุณทุกคนมากนะพี่บอกเลยว่าพี่ติดค้างตรงนี้นานมากตอนที่ยังไม่รู้เรื่องจะสีตาสา โอเคครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้คือแบบสำรวจใต้น้ำคือสนุกมากแล้วก็ชอบนะในระบบใต้น้ำของเกนชินนะคะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วก็ว้าวมากๆเลยนะครับแล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยเป็นเมืองแบบว่าอยู่ใต้น้ำแล้วมันเดินกันได้ด้วยสุดยอดมากนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะก่อน bye bye ก่อน bye bye ทุกคนมามามาตรงนี้กันเข้าไปสามสองหนึ่งไปแล้ว bye
อ้าวไปได้คน
อ้าวไปได้
bye
เดียว
คนเดียว
อ้าว
ทีละคนเหรอเนี่ย
อ้าวโอเคงั้น bye bye ก่อนเลยละกันไป
ไปละ
มาแล้ว
แล้ว พุ่งไปแล้ว
อ้าว
เอาเดี๋ยวพุ่งไปเหมือนกัน
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ
พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยโอเคเป็นกระสุนน้ำนะฮะทุกคนโอเคโอ้
แล้ว
bye bye อุ้ย bye bye ทุกคนเจอกันใหม่นะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้